โอ้ เอานะ5ตลับนะครับ รอนานเหมือนกันนะพระรุ่นนี้ มาซีลเดิมทั้งหมด แดงๆอย่างนี้เลยนะครับแดงนี้เลย ไหนๆก็ เปิดแล้วขอลุ้นสัก หนึ่ง แล้วกันนะครับ พระผง ดวงเศรษฐี นาคาเหนือดวงรุ่นแรกนะครับปี67ของ หลวงปู่หลินจันทสาโรนะครับเป็นที่ระลึกสร้างศาลา สวนสงฆ์ ที่สวนสงฆ์บ่อศิลาเต่าทอง อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารครับผม นี่นะ มาชมกัน นะครับ แกะแค่กล่องเดียวพอ โอ้ไฟไม่มีอ่ะ สดๆอย่างนี้เดี๋ยวเนาะ นี่โอ้โห อันนี้เป็นเนื้อดินเผาหรือเปล่านะครับ ด้านล่างโค้ดอะไรเอ่ย มันกล้องไม่โฟกัสนะครับ1134 1138นะครับ เนี่ยนะ ฟืบ ดูความสวยงามนะครับดูอย่างนี้ดีกว่า นี่นะครับดู มวลสาร อุ้ยอันนี้เสียดายจมูก แตกนะครับจมูกแตกจมูกแตก นี่โค้ด1138ครับ อุ้ยแตกตอนอัด ตอนสร้างหรือ แตกตอนขนส่งเนาะนี่เนาะ นี่นะครับสวนสงฆ์ บ่อศิลาเต่าทอง อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ก็เป็นยัน สงน้ำนาคาเสาห้า เสียดายมากเลยที่จมูกบิน <laughs> โอเค เรียบร้อยครับผม